สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เจอกันยามเย็นๆครับ ตะวันกำลังจะตกดินนะครับผม วันนี้เจอกันยามเย็นๆนะครับ วันนี้ผมก็ว่าจะมาเก็บหม่อนซะหน่อยครับผม เก็บหม่อน ว่าจะลองเอาไปทำแยมนะครับ แยมหม่อน ลองดูซิว่านะครับผม ลองดูซิว่าหม่อนเราจะเยอะไหม โอ้พระเจ้าจอร์จ นี่ฮะ ต้นหม่อนนะครับ นี่นะฮะหม่อน ลูกหม่อนเออนี่ เยอะอยู่ครับ แต่เหมือนจะไม่ค่อยเยอะมากนะฮะ แต่จะลองเก็บดูว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ไม่เยอะ เราก็เอาไปกินนะครับผม กับพริกเกลือ แต่ถ้าได้เยอะจะลองเอาไปทำแยมดู แต่ดูท่าแล้วเหมือนจะไม่เยอะครับ โอเคครับผม เราเก็บหม่อนกันดีกว่าครับผม โอเคครับ นี่เก็บหม่อนดีกว่าครับ ลูกแดงๆเปรี้ยวเลย โอ้โหร่วงเพียบเลยฮะ เนี่ย ร่วง เนี่ย โอเค เก็บหม่อนก่อนครับผม นี่ก็อีกชุดหนึ่ง นี่ เก็บหม่อนก่อน เก็บหม่อนยามเย็นนะครับ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม นี่คือต้นแรกนะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นที่สองนะครับ หม่อน โอ้ย แห้งตายก็มี แห้งเหี่ยวคาต้น นี่ฮะ หม่อน เก็บไปก่อน จะพอได้เก็บเยอะไหม โอเคครับ ขออนุญาตเก็บหม่อนก่อนนะครับผม เก็บหม่อนยามเย็นนะครับ บรรยากาศดีๆนะฮะ โอเคครับผม โอเคนี่ครับหม่อนนะครับ ที่ผมไปเก็บมานะครับ ว่าจะมาทำแยมซะหน่อยนะครับผม จะได้หน่อยนึงนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปจิ้มพริกเกลือกินก็ได้ครับ ได้มาแล้วลูกหม่อนของเรานะครับผม ในสวนในไร่ที่ปลูกไว้นะฮะ ชิมซะหน่อย อือหือ เปรี้ยว นี่ฮะหม่อน ลูกแดงๆ เปรี้ยวๆ อมเปรี้ยวอมหวาน กินกับพริกเกลืออร่อยน่าดูครับนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำไปทำอย่างอื่นกันด้วยดีกว่าครับผม ทำกับข้าวกินยามเย็นครับวันนี้ เดี๋ยวให้มืดๆสักหน่อยค่ำๆสักหน่อยครับ ตอนนี้ก็ไปเก็บหม่อนเบอร์รี่มานะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็นึ่งข้าวเหนียวไว้เช่นเคยนะครับผม บรรยากาศดีๆยามเย็นๆนะครับผม เสียงจิ้งหรีดร้องนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวจะหลังจากเก็บเอ่อหม่อนลูกครับ ลูกหม่อนเลมอน ลูกหม่อนแล้วนะครับผม แล้วก็ ไปจ่ายตลาดมานะครับผม ก็มาหุงข้าวนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันครับผม โอเคครับผม ไปเก็บผักมากินกับเมนูยามค่ำคืนกันดีกว่าครับวันนี้ โอเคครับผม ยามเย็นๆนะครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเก็บพริกก่อนนะครับผม นี่ก็คือพริกขี้หนูสวนนะครับ พริกขี้หนูสวน ลูกสวยๆลูกเป้งๆเลยครับ ก็จะมาเก็บซะหน่อยนะครับ ไปกินกับ กับข้าวที่เราซื้อมาหรือเมนูยามเย็นๆของเราวันนี้นะครับผม ก็เก็บพริกซะหน่อยนะครับ เก็บไม่เยอะครับ โอเคครับ ผมว่าน่าจะพอละพริกเรา เยอะละ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บอย่างอื่นกันดีกว่านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึงแปลงมะเขือนะครับผม แปลงมะเขือหน้าบ้านนะครับ เก็บมะเขือไปสักหน่อยนะครับผม มีไหม มีไหม เดี๋ยวจะส่องดูสักหน่อยฮะ ว่ามีมะเขืออยู่อีกหรือเปล่า อีกสักลูกหนึ่งนะครับ โอเคครับ มะเขือตรงนี้ได้สองลูก เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในครับผม บรรยากาศดีๆยามเย็นๆนะครับผม โอ้ มะเขือม่วง มะเขือม่วงก็ลูกสวยๆนะครับ สามสี่ลูกนะฮะ โอเค มาเก็บมะเขือเปราะทางนี้ดีกว่านะครับผม มะเขือเปราะนะครับ โอ้ แก่หรือเปล่าเนี่ย หนึ่งลูก สองลูก นะครับ สองลูกแล้ว สามลูก สี่ลูกนะครับ นี่ เดี๋ยวไปเก็บมะเขือคืนต่อครับผม โอเคครับ ผมก็มาถึงต้นมะเขือคืนแล้วก็จะเก็บมะเขือคืนซะหน่อยฮะ หนึ่งลูกนะฮะ เสียงหมาก็เห่าดีจังฮะ หมาที่บ้านนี่แหละครับ อืม มะเขือคืน โอ้โห เพียบเลยนี่ฮะ เพียบเลย เก็บสักหนึ่งลูก โอ้หนาม สองลูกนะฮะ อืม หมาที่บ้านก็เห่าดีจังเลย ขนาดเย็นๆนะเนี่ย โอเคครับผม ทุกอย่างผมก็โอเคแล้ว ผมว่าเรากินข้าวกันดีกว่าครับวันนี้ เออ มะเขือพวง มะเขือพวง ก็ เด็ดสักหน่อยสิมะเขือพวง ฮะ นี่ มะเขือพวง ได้หนึ่งพวงแล้ว สองพวงนะครับ โอเคครับมะเขือพวงก็ได้แล้ว ไปครับ เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ต่อดีกว่านะครับ นี่ผักนะครับ ตูมมาเลยครับ กินกับลาบกับก้อยครับวันนี้ สวัสดียามเย็นๆนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมนะครับผมช่องทวีลาภ THO นะครับผม บรรยากาศดีๆยามเย็นๆนะครับผม ก็มาหาเก็บผักนะฮะ ไปกินกับ เมนูยามเย็นของเรานะครับวันนี้ เก็บสักหน่อยนะฮะ อืมโอเคพอครับ โอเคครับป่ะเดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่าครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามเย็นๆอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ มากินข้าวกันครับผม ไปเก็บผักมาแล้วก็ไปเก็บหม่อนเบอรี่มาด้วยตอนเย็นเนี่ยก็ได้แค่นี้ครับผมได้ไม่เยอะนะครับแล้วก็ไปเก็บผักนะครับผม รวมถึงไปจ่ายตลาดมาครับได้ปีกไก่ ได้ตับไก่กับไก่แล้วก็นี่จานเปล่านะครับผม ผมก็ไปซื้อนะครับนี่ นี่นะครับ ก้อยครับผม วันนี้อยากกินอาหารสิงโตซะหน่อยนะครับผม ก็เลย ไปจ่ายตลาดมานะครับผม เมนูยามค่ำคืนนะครับผมยามเย็นๆของเราวันนี้ เอาไว้นี้ก่อน แอบไว้นี่ก่อนนะครับ นี่ฮะข้าวเหนียวนะครับผม สวัสดียามเย็นๆครับผม เย็นนี้ก็ อุ้ยเรื่อง อันนี้ก็จะเป็นผักนะครับผมที่ทางร้านเราไป ซื้อมานะครับผม วันนี้มีเมนู ก้อยครับผม ขมหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้สั่งขมไว้ฮะ อืม ไม่ขมอ่ะ อือหือ พริกอ่ะ อือหือ อืม เผ็ดจี๊ดเลย น้ำพริกหน่อยน้ำพริกหน่อย อืม ถั่วพู อืมเผ็ด ตับไก่ครับตับไก่ อืม เผ็ด อืมมะเขือคืนมะเขือเปราะ อืม อร่อยครับ อืม ผักกาดซะหน่อย อืม มะเขือพวงฮะ อืม มาครับทุกคน กำลังอร่อยครับ ไม่ค่อยพูดมาก กินอย่างเดียว โหระพา อือ อือ เผ็ดมาก อือ เผ็ด อื กลมกล่อมเลยครับอาหารสิงโตครับผม มะเขือขึ้น ขมนิดๆครับ อาหารสิงโต มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับผม เมนูของเราวันนี้ก็ ตับไก่ย่างไก่ย่างแล้วก็ ก้อยครับผม รวมถึงไปเก็บผักนะครับ มะเขือพวง น้ำพริกฮะ จิ้มหน่อย โอเคครับผม จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ